Here we go.
อืม
<coughs>
วันนี้เรามาดูเมนู
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงนะคะ
ก้อยไข่มดแดง
คุณร้านเขยเขาจะ
อืม
กินไข่มดแดงให้โชว์ให้ดู
อืม อืม
อยากกินมาหลายวันแล้ว
อืม
ก้อยไข่มดแดง
อืม
เพิ่นจม แต่เมื่อวาน
อืม อืม
เป็นยังไง
แซ่บอีหลี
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 ฮ่าฮ่าฮ่า
แซ่บอีหลี
อืม ครับผม
แซ่บอีหลีครับผมเนี่ยเมนูเพิ่นมากหลายเพิ่นว่า
แซ่บอีหลีครับผม
ทั้งไก่ย่างทั้งไข่ทอดทั้ง ตำบักแตง
อืม อืม
แซ่บอีหลี
อืม Very good. ข้าวเหนียว
หัวตะสาดได้นี่10กว่านาที20นาที
ได้จักเปอร์เซ็นต์มา
ได้ 20% 28%
โอ้ ก็เข้าอยู่ตัวละ
พี่ปู
จ้า
พี่ปูมากินจังไดพี่
อิหยังเกาะ
เอาจังซี่บ่ ผ่าเคิง
เออแม่นอนล่ะ
กินจังได
ดาวก็เอาตรงแกฉีกออกเออแล้วพี่ก็จะเอาซ้อนมาตักตักเอาคือบักโม่นี่นะ
เอาประกบไว้
มันได้อยู่
ประกบกันไว้
เพิ่นว่ากินเท่าใดมันเป็นใหญ่ได้พี่เพิ่นว่าโอ้มันกินได้เมื่อนั่นแหละเอาซ้อนกลมๆเฮา งัดงัดงัดเอา
แม่กินผู้เดียวแม่ก็เฮ็ดจังซั่นล่ะแม่ขี้คร้านปาดจังซี่
Last night they drink whiskey here with Coke.
ใคร you again? I want to know.
No, I asked you last night the man drink whiskey only whiskey or with soda,
Only
Coca-Cola?
Mix soda two and Coke.
Mm, okay. Not shot.
No, not shot.
Ha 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 ha.
Shot is just หลานชายข่อยง่วงอยากนอน
อืม ช่วงนี้เวลานอนเพิ่น เพิ่นจ้ำเป็นเด้
อืม มะม่วงมะม่วงสุก เยอะแล้วยังก่อน
อันกินง่ายจั่งซี้ไปไสก็
Right.
บ่อดตายแล้ว
บ่อด
Yeah, I have to finish.
Yes, finish.
ยังไม่เสร็จ
ผู้ลางคนเพิ่นบ่กินเดะเพิ่นบ่เห็นแล้วเพิ่นบ่กินเลย
อืม บางคนฝรั่งเพิ่นบ่กินเลยค่ะเพิ่นจะกินแต่อาหารประเทศเพิ่น
เออ เออๆเพิ่นบ่ยอมรับ
บางคนดอก
ว่าสิชิมเลย
ส่วนน้อยสิเจอแบบนั่นน่ะ
เออพวกผู้ลาก
<laughs>
<clears throat>
อย่างเพิ่นเข้ากับคนง่ายเพิ่นกินง่าย
She say you very good, you can eat Thai food everything.
Mm,
อืม
Pretty much.
อืม Yes,
<clears throat>
and you can go to allow in Thailand because you is easy.
Easy, yeah.
นะ กินง่าย
Mm.
อืม
Yeah. I like Thai food, sure. It's the best for me.
อันหมดอีหลีบัดนี้
อืม เบิดอีหลี
Mm-hmm.
<laughs> หมดอีหลีแม่ว่า
Mm.
เบิดอีหลีอุ้ย บอกว่า finish so good.
Yeah, finish, yeah.
แซ่บ
So yep. Yeah. Yeah, it's good. I can eat.
คันพ้ออีกก็ยังสิซื้อมาไว้ให้
โอ้ยเพิ่นน่ะเฮ็ดเป็นแบบ อันนั้นแห้งไหม
นี่นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กด
เอาไว้หั่นล่ะจ้ะเอาไว้หั่นล่ะ
เอ้า
บักโม่คือบ่แบ่งไว้คือเอาไปให้หลายเลย
บัก บ่ก็
เอาไปกินหมด
หนูอยู่ตั้งหลายมื้อหนูก็เอาไว้กินยามอั่น บ่มีแนวเฮ็ดเนาะอยู่แต่ในห้อง
จ้า
อันอยู่นี่มันบ่อึดน่ะแล่นไปเอานี่อีกก็ได้คันอยากก็ได้ อยู่ทางพู้นกว่าสิแล่นมาตลาดร้อนก็ร้อน
โอ้ยหิว
Hmm?
ข้าวเหนียว
Uh,
พอแล้ว ผักอีเลิศออนซอนแม่แม่อุ้ยเห็นบักหอยจูแล้วหนูสิพาตูดพาตูดแกงให้แม่กินเลยได้นี่
ติ แม่ย้านบาป
ออนซอน โอ้ยหนูก็สมาเตอะความอยากเนาะหนูก็ใส่โลดได้อันแม่หนูก็คือการย้านบาปแต่อยากกินหนูน่ะเฮ็ดให้กิน
อยากอยู่แต่ว่า
เพราะว่าเพิ่นเขาวัดคือแม่ล่ะ
คัน เออ
เพิ่นอยาก
เซาแล้วค่ะนั่นค่ะนี่
แล้วเพิ่นก็เศร้าเพิ่น
เหลือแต่มดกับยุงจักหน่อย
ก็เลยบอกว่าถ้าปู่สิเฮ็ดแม่ก็กินแต่ว่าแม่บ่เฮ็ดเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม
หนูก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮ็ดให้เพิ่นกิน
อืม
หมดยุงนี่ได้อยู่เนาะค่ะ
อัน แม่คิดใส่เจ้าของคันผู้ใดมา อั่นมาตัดก้นดากเรา <laughs> เราสิเฮ็ดจั่งใด
Finish?
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
I'm full.